สวัสดีฮะ วันนี้มาแนะนำการผ่าน quest Arena 05 นะฮะ เป็น quest ราจังนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นแบบง่ายหรือเป็นแบบยากนะฮะ <laughs> ลองดูกันฮะ เผื่อจะมีประโยชน์กันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ S นะครับนะครับ มาคุยเรื่องแผนของเราก่อนนะ ว่าจะเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือพยายามตีเขาเป็นร่างสีทองให้ไวที่สุดนะครับ ก็คือทำ damage ให้ได้เยอะแรกๆนะฮะพอทำได้เยอะเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับพอเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วเนี่ยนะครับ พยายามเน้นเลยนะฮะเล็งไปที่ส่วนหางนะครับ ตีหางให้ได้เยอะๆนะครับ ตีไม่กี่ครั้งเนี่ยนะครับ หางเขาก็จะแตกนะครับไอตอนหางแตกเนี่ยเขาจะกลับร่างนะกลายเป็นสีดำแล้วก็ล้มลงไปนอนกับพื้นนะไอตรงเนี้ยสำคัญเลยนะก็คือเขาจะนอนนานมากนะครับ ทำให้เราทำ damage ได้เยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ทำอยู่แค่นี้วนไปเลยนะฮะเท่านี้เองนะครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวพามาดูสุขภาพราจังหน่อยนะครับนะว่าเราจะทำตามแผนนั้นเนี่ย เราต้องตีตรงไหนยังไงบ้างนะครับ นอกจากตีหางนะฮะ อ่ะมาดูฮะ มาดูที่ part weak ของเขานะฮะในร่างปกตินะฮะรวมถึงร่างสีเหลืองด้วยนะครับนะจะตีหัวเข้า65นะครับ คอ45นะ ขาหน้าเนี่ย45ก็คือโซนด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดอ่อนหมดเลยนะครับ แต่พอเขาเปลี่ยนเป็นร่างสีแดงแล้วนะฮะ ขาหน้าเนี่ย แขนสีแดงของเขาเนี่ยจะเหลือเลขแค่10นะฮะ อมสีขาวเนี่ยก็ทนไม่ได้นะ ยังเด้งอยู่นะครับ ฉะนั้นอย่าไปตีนะครับผมตรงนี้จะทำให้เราเสียจังหวะได้นะฮะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะเน้นไปตีเลยในร่างแขนแดงนะฮะก็คือหางนะครับ จริงๆเนี่ยตีสะสมไว้ตั้งแต่ร่างสีเหลืองแล้วนะครับพอมันเป็นสีแดงเนี่ยมันจะได้แบบโชะเดียวร่วงนะครับ ก็ตามแผนของเรานะฮะว่าตีให้เขานอนกลับเป็นร่างสีดำนะจะได้ตีนานๆนะครับ ครับตรงนี้ทุกคนอาจจะยกมือถามนะว่าอ้าว ส่วนหางเนี่ยมันไม่ได้แตกง่ายที่สุดนี่ครับแต่ส่วนแตกง่ายที่สุดเนี่ยก็คือขาหลังนะครับ อ่ะย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ฮะ นะครับขาหลังเนี่ย hit zone เท่ากับหางนะครับคือตีตรงไหนก็ได้เท่ากันนะครับแต่พอเป็นร่างสีแดงแล้วเนี่ย มันเป็น65นะครับ ก็คือเข้าได้ damage เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ล้มง่ายขึ้นนะครับ ก็ตีหางนะครับครับผมพวกเราสะสมเอาไว้นะฮะ ตัวนี้คำถามหนึ่งนะครับเชื่อว่าพวกเราต้องสงสัยนะว่าแล้วทำไมผมตีถึงเกิน340แล้วเนี่ยตีไป400 500แล้วเนี่ยทำไมราจังยังไม่ล้มอีกนะครับนะ มาดูที่ quest ที่เราจะเล่นนะฮะ นี่นะครับ7ดาว Arena 05นะครับ อ่ะมาดูที่คอลัมน์ part ตรงนี้นะ เลื่อนมาดู quest Arena นะครับ นี่ฮะตัวคูณตรงนี้ครับ 2.7 นะตรงเนี้ยจะไปคูณในเลข part break ตรงนั้นนะครับนะก็คูณ340กันเข้าไปนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะต้องตีให้ได้นะครับ อีกเหตุผลเลยที่จะพามาดูตรงนี้นะฮะก็คืออยากจะให้รู้ว่าราจังใน quest นี้เนี่ยมันบางกรอบที่สุดแล้วนะครับ นะจากเลือดมันนะครับ 6,525 นะครับ ก็คือตีเนี่ยตายไวนะครับ ส่วน part ของเขาเนี่ยตัวคูณน้อยมากนะ 2.7 ก็คือเขาจะกระตุกง่ายล้มง่ายเจ็บง่ายนะครับ ในขณะที่ quest ล่างกันเนี่ยนะครับเป็น quest 7 ดาวนะครับใน hub นะฮะเลือดเนี่ย 15,000 นะฮะ ความแข็งของเกราะเนี่ย ก็คูณ 3.15 นะครับ ก็ลำบากกว่าเยอะนะพวกเรา ต่อมานะฮะก็มาดูของที่เราจะใช้ใน quest นี้นะครับนะผมเป็นดาบใหญ่นะครับก็ดูดาบใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะที่เราได้ใช้นะครับนะที่เราอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับเห็นชัดๆกันนะครับให้สังเกตค่า affinity นะลบ 15% นะครับดูตรงนี้ไว้นะฮะชุดก็ Barriot ทั้งเซตไม่มีเพชรนะฮะอ่ะไปดู skill กันต่อฮะ skill ของเขาที่ได้มาเนี่ยก็คือ Critical Eye Level 3 นะในเลเวลนี้นะฮะจะได้ Affinity เนี่ย 15% นะครับ 15 ดาบเราลบ 15 เนี่ยก็เท่ากับดาบเราไม่ลบแล้วนะครับเข้า quest ไปนะฮะก็คือเราจะไม่ตีติด cri ลบนะฮะนะเสมอตัวแล้วนะครับผ่านไป1นะฮะ skill ที่2นะครับก็คือ Critical Draw นะครับก็ทุกครั้งที่เราตี Draw Attack เนี่ยในเลเวล3เนี่ยจะเพิ่มค่า Affinity ให้กับ Draw Attack ครั้งนั้นเนี่ย 40% นะครับก็คือการชาร์จแรกของเราเนี่ยมีโอกาสติด cri เยอะที่สุดนะครับนะอันที่2แล้วนะฮะ skill ที่3นะฮะก็คือ Quick Sheath นะฮะ ก็คือการเก็บอาวุธของเราเนี่ยจะเร็วสุดๆนะครับตอนใช้ท่า Power Sheath เนี่ยตอนดึงออกไปเนี่ยจะยังไม่เร็วนะฮะตอนดึงออกไปเนี่ยปกตินะครับแต่ตอนเอาดาบแปะหลังเนี่ยเร็วโคตรนะฮะ skill สุดท้ายฮะก็คือ Maximum Might นะครับ skill นี้นะฮะจะส่งผลก็ตอนที่ Stamina ของเราเนี่ยเต็มอยู่นะเต็มอยู่แล้วต้องเต็มสัก3วินะหรือ5วินะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราจะได้ค่า Affinity ในเลเวล2ของเขาเนี่ยก็คือ 20% นะครับเท่ากับว่าอะไรฮะการชาร์จของเราเนี่ยครั้งแรกเนี่ยโอกาสติด เยอะที่สุดก็คือ 40% นะใช่ไหมครับแล้วก็คือ ครั้งสุดท้ายก่อนจะเก็บดาบเนี่ยก็จะมีโอกาสติดอีก 20% นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับการทำ damage ที่เยอะที่สุดของเราก็คือตอนที่เขานอนอยู่ใช่ไหมตอนที่เขาล้มกลิ้งอยู่นะครับนะเราจะทำแบบนี้นะก็คือชาร์จแรกเนี่ยเอาให้เต็มเลยนะฮะ เพราะว่าโอกาสติด cri เนี่ยเยอะที่สุดนะครับแล้วพอหลังจากชาร์จแรกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องผ่าน strong charge ก่อนใช่ไหมฮะตอน strong charge เนี่ยให้ข้ามไปเลยนะครับก็คือตีเฉยๆนะแล้วก็ไปใช้ Rage Slash เลยนะครับเหตุผลก็ตาม skill ฮะก็ครั้งแรกมันโอกาสติดเยอะที่สุดนะครับแล้วครั้งที่จะติดรองลงมาก็คือไอ้ Rage Slash นี่แหละครับ และครั้งที่จะมีโอกาสที่จะติด cri ได้น้อยที่สุดเนี่ยก็คือ strong charge นะฮะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมให้ชาร์จแรกก่อนนะครับแล้วข้าม strong charge แล้วก็มาใช้ Rage Charge นะครับนะก็จะไม่เหมือนที่เราใช้ดาบใหญ่กันปกตินะเราจะข้ามชาร์จแรกนะแล้วก็เผลอๆจะข้าม strong charge ด้วยนะครับจะใช้แต่ชาร์จ Rage หรือไม่ก็ true charge เท่านั้นนะครับทำความเข้าใจก่อนนะว่าเราเล่นแบบไหนนะครับตามชุดนะพวกเราอ่ะลำดับต่อมาเป็นการแนะนำจากผมนะก็ step นี้ไป ไม่ได้คิดเองนะ ไปลอกพวก speedrun ที่เขาเล่นได้ต่ำ2นาทีมานะครับ เป็นการเปิดตัวที่ได้เปรียบมานะ เปิดตัวแบบนี้เนี่ยราจังสีทองแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทำให้ดูแบบสดๆรอบหนึ่งฮะ เปิดตัวมาวิ่งเบี่ยงนิดนึงฮะ เก็บนกมานะครับ ลูดด้วยปุ่ม A นะ ดึงไว้บักด้วยปุ่ม A สับพื้นนะ Adamant Charge Slash เข้าไปครับ จุดนัดพบคือตรงเชือกตรงนี้นะฮะ ฟาดไปครับ Blade Slash ต่อครับ กระแทกหน้าหนึ่งทีฮะ ราจังจะทุบอย่างนี้นะฮะ เราก็เห็นไหมตัวทองแล้ว Adamant Charge Slash เข้าไปต่อฮะ นี่ฮะคือการเปิดตัวที่สวยงามเหลืองกรอบเลยเห็นไหมฮะ นะเท่านี้ก็ดักตีห่างได้แล้วนะครับผม อาจจะมีคำถามนะว่าการเปิดตัวนี้จำเป็นต้องทำไหมนะสำหรับผมเนี่ยนะจำเป็นมากเลยครับ ถ้าเปิดตัวแล้วมันไม่เหลืองกรอบเนี่ยคือผิดคิวเนี่ย ผมกด abandon เลยนะฮะเพราะว่าจะทำเวลาให้ได้ดีๆเนี่ยเริ่มยากนะฮะคือมันเริ่มไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับผมความผิดพลาดของท่านี้เลยก็คือทำแล้วราจังเนี่ยกระโดดถอยหลังแล้วยิง beam สวนมานั่นเองนะครับคือนอกจากตัวไม่ทองเนี่ยยังยิง beam ใส่เราอีกนะครับ เสียเวลาไปเยอะแยะเลยนะฮะครับวิธีฝึกท่าเปิดตัวแบบนี้นะ step แรกเนี่ยผมจะทำแค่เอาตัวไปอยู่ตรงจุดนัดพบให้ได้ก่อนนะฮะไอจุดเชือกวงกลมๆตรงนั้นน่ะนะฮะเอาไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือการดึงไวบักด้วยปุ่ม A นะ ไปยืนตรงขอบก่อนนะก็คือรับนกแล้วก็ไปถึงขอบแล้วก็ลูดไปเลยนะครับ คือก่อนลงเนี่ยนะฮะให้กดฟันหนึ่งทีนะฮะก็คือเป็นการชักอาวุธออกมานะครับนะเราถึงจะ Adamant Charge Slash ไปได้นะ ถ้าลงแบบยืนแบบไม่ได้ถืออาวุธอยู่เนี่ย มัน Adamant ไม่ได้นะครับ เพราะถ้า switch skill เนี่ย มันต้องใช้ตอนที่ถืออาวุธอยู่เท่านั้นนะครับนะ พยายามเอาตัวไปให้ถึงเชือกตรงนั้นก่อนนะครับนะ step แรกนะฮะครับ step ที่ 2 ก็คือหลังจากเราฟาด Adamant ได้แล้วเนี่ยนะฮะได้ไปหนึ่งดอกเข้าหน้าแล้วเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อท่า Blade Slash นะครับท่านี้จะติด Rocksteady นะครับนะจะยืนบวกกับราจังหนึ่งท่านะแลกกันหนึ่งท่านะครับ ไม่ว่าราจังจะทำท่าอะไรนะครับ อย่าให้เขากระโดดถอยหลังไปเป็นพอนะครับ trick เลยก็คือนะฮะให้เขาร้องหนึ่งครั้งนะครับ แล้ว cancel ท่า Blade Slash ด้วย tackle นะ ให้เข้าหน้านะครับ ให้เข้าตรงส่วนด้านหน้าเขานะครับ ถ้าทุกอย่างมันเข้าล็อกเนี่ยนะครับเขาก็จะทำอยู่2ท่านะ ที่เรานับว่าดีนะครับ ก็คือท่ายกพื้นขึ้นมานะครับนะก็คือตำแหน่งเราเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะจะยังอยู่ข้างหน้าเขานะครับ ก็จะฟาดหน้าเนี่ยได้607นะครับ หรืออีกท่าหนึ่งก็คือเขากระโดดทุบลงมานะครับ ท่านั้นเราก็ยังจะอยู่ด้านหน้าเขาอยู่นะครับ แต่ถ้า fail เนี่ยแต่ fail แล้วแบบยังพอเล่นต่อได้เนี่ย ก็คือเขาตัวเลยเราไปนะ คือทำท่าต่อยนะ ต่อยแล้วตัวเลยเราไปนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือตีกลับหลังนะ ดึงอนาล็อกไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ฟาดนะ ท่านี้จะโดนหางนะครับ หรือถ้าแย่เลยก็คือไม่โดนนะฮะ แต่ถ้าท่านี้เนี่ยตัวเขายังเป็นสีเหลืองอยู่นะฮะ ถึงเขาจะเลื่อนไปข้างหน้าเรานะครับ แต่ที่ fail สุดๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือทำไม่ตรงนะทำไม่ตรงจังหวะนะครับ แล้ว ราจังเนี่ยจะกระโดดถอยหลังนะพอกระโดดถอยหลังเสร็จเนี่ยนอกจากตัวไม่ทองเนี่ยยิง beam สวนใส่เราอีกนะครับอย่างเงี้ยกดออกเลยนะฮะเพราะว่าเสียเวลาไป หลายขั้นตอนแล้วนะฮะถ้าฝึกท่าเปิดตัวได้แล้วเนี่ยนะครับก็ได้เปรียบไปเยอะแล้วนะครับเดินกรอบกันเลยนะครับต่อมาเนี่ยนะฮะเป็นท่าที่เราควรหลีกเลี่ยงนะก็คือไม่เข้าไปแลกนะครับไม่เข้าไปทำ damage นะฮะก็คือปล่อยให้เขาทำท่านั้นไปนะฮะก็คือดาบใหญ่เนี่ยคมมันน้อยนะฮะแล้วถ้าเราเข้าไปตีบ่อยๆโดยที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยคมมันเหลือไม่พอจบ quest นะครับนะ คือ quest เนี้ยถ้าคุณจบได้โดยที่คมเขียวพอดีหรือยังไม่เขียวเนี่ยมันก็การันตีว่ามัน S แน่นอนนะ ท่าที่แนะนำให้เข้ากับไม่ให้เข้าเนี่ยนะครับเอาในร่างสีดำก่อนนะในร่างสีดำเนี่ยมีอยู่4ท่านะครับไม่นับท่าร้องนะครับอันนี้ถ้านับเนี่ยก็เป็น5นะในท่าที่เข้าไม่ได้นะครับจริงๆเนี่ยมันเข้าได้นะแต่คุณต้อง Adamant Charge Slash เข้าไปนะแล้วมันก็ไม่คุ้มนะก็เลยไม่เรียกว่าไม่แนะนำแล้วกันนะฮะท่าที่1ที่เข้าไม่ได้นะคือท่าหมุนตัวนะฮะในร่างสีดำนะหมุนมานะครับเหมือนลูกข่างนะครับนะฮะท่าที่2เลยก็คือมันจะชอบทำต่อกันนะฮะก็คือต่อยรอบตัวนะเหมือนแบบต่อยวนไปวนมานะครับนะฮะท่านี้ไม่เข้านะฮะท่าที่3ที่ไม่เข้าเลยนะฮะก็คือท่าทุบพื้น2มือพร้อมกันนะท่านี้มันจะติดสถานะสั่นสะเทือนด้วยนะเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็จะต่อท่าทันทีเหมือนกันนะฮะท่าที่4เนี่ยก็คือท่ายกพื้นขึ้นมานะครับท่านี้ก็ไม่เข้านะฮะส่วนอีก4ท่าที่เข้าได้เนี่ยในท่าที่1เลยก็คือกระโดดแล้วมันปล่อยกระสุนสายฟ้าใส่เรานะหลบให้ได้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะยิงไม่ค่อยโดนเราหรอกนะฮะเราอย่ายืนอยู่กับที่นะครับท่านี้เนี่ยพอปล่อยแล้วเขาจะไปยืนค้างแบบเราสามารถชาร์จ3ได้แน่นอนนะครับท่านี้นะฮะอีกท่าหนึ่งเลยก็คือยิง beam ใส่เรานะคือถ้าเราไม่โดน beam เนี่ยเราเข้าไปชาร์จ3ใส่เขาเนี่ยได้แน่นอนนะฮะเข้าหน้าเต็มๆนะครับนะในร่างสีดำนี่ตีแต่หน้านะครับถ้าไม่หน้าก็แขนนะฮะท่าที่3นะฮะก็คือท่าต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วก็จบด้วยท่าทุบพื้นนะฮะรอให้เขาทุบให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าติดสั่นสะเทือนเหมือนกันนะฮะไม่ต้องรีบลนนะทุบให้เสร็จนะครับแล้วเข้าไปชาร์จ3ได้เลยนะฮะส่วนท่าสุดท้ายเนี่ยก็คือท่าจับนะคือเขาจะอยู่ดีๆเขาก็จับเลยนะแต่ว่าแอนิเมชันเริ่มท่าเขาเนี่ยสังเกตง่ายนะกางแขนมาเลยนะก็หลบไม่ยากนะหลบให้ได้นะครับพอหลบได้แล้วเขาก็จะยืนค้างอยู่อย่างนั้นนะให้คุณชาร์จ3ได้พอมาเป็นร่างสีทองนะฮะท่าที่เข้าได้กับไม่ได้เนี่ยก็ยังจะคล้ายๆเดิมนะเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนสีไปเท่านั้นเองนะครับก็คือ hitbox เพิ่มขึ้นนะฮะเท่านั้นนะครับแต่ก็จะเข้าเหมือนกันนั่นแหละครับเข้าเหมือนท่าสีดำนะฮะแต่จะมีท่าที่เข้าไม่ได้เนี่ยเพิ่มมา1นะก็คือมันจะมีต่อยพื้น2ทีนะครับและทีที่3เนี่ยก็ต่อยมาอีกทีนึงนะครับจะไม่ไกลมากนะครับนะแต่จะไม่ได้ต่อยวนรอบตัวนะฮะเหมือนตอนตัวสีดำนะฮะอันนี้เข้าไม่ได้นะ เพิ่มมาแค่ท่าเดียวนะท่าที่เข้าไม่ได้นะครับนะส่วนท่าที่เข้าได้เนี่ยจะเพิ่มมาถึง2ท่าเลยนะครับนะแต่ว่าเราต้องสังเกตดีๆนะครับท่าที่1ก่อนนะครับที่เข้าได้นะก็คือเขาเนี่ยกระโดดขึ้นไปนะแล้วก็ทุ่มตัวลงมานะครับอันนี้เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับราจังนะในภาคเก่าๆเนี่ยเขาจะทุ่มลงมา2ทีนะแต่ภาคนี้เขาจะทุ่มและเขาจะกลับมาตั้งหลักรอเรานะในด้านหลังนะก็คือเหมือนแบบหลอกเราไปด้านหลังนะครับนะถ้าเราหลบท่าทุ่มเขาได้นะเขาจะมารอเราด้านหลังนะครับถ้าเราหันมุมกล้องกลับไปทันเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าเขาจะส่วนหัวเขาเนี่ยจะขยับนะมองเรานะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะแต่เราขยับอยู่หัวมันจะส่ายตามเลยนะท่านี้เนี่ยเขาจะทำท่าต่อคอมโบเนี่ยคือ2แบบนะหลังจากทุ่มแล้วตั้งหลักนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจับเราต่อนะฮะคือถ้าจับเข้าได้นะใช่ไหมจากล่างสีดำนะเหมือนกันเลยนะครับนะจับเราไม่โดนเนี่ยเราก็เข้าไปฟาดได้เลยนะครับชาร์จ3ได้เลยนะฮะส่วนถ้าแขนเขาเป็นสีแดงแล้วเนี่ยนะครับมันจะการันตีเลยนะฮะว่าพอเขาทุ่มทีหนึ่งแล้วเนี่ยเราตั้งหลักแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยบีมนะครับก็คือเข้าได้ทั้งสองท่านะฮะเห็นไหมบีมเข้าได้ถ้าจับเข้าได้นะครับแต่มันจะมาต่อไอ้ท่าตุ้มเนี่ยนะฮะไม่เรียกท่าอะไรนะที่มันกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุ่มพื้นทีหนึ่งนะส่วนอีกท่าหนึ่งที่เข้าได้เนี่ยนะครับเป็นเหมือนท่าไม้ตายของเขานะฮะเขาจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็บึ้มลงมาแบบโคตรดูยิ่งใหญ่นะครับนะแต่หลบง่ายนะเอาจริงๆดูเงาก็ได้นะถ้าคุณเก่งแล้วนะครับหรือถ้าคุณไม่ค่อยเก่งมากก็เดินไปอีกตำแหน่งนึงนะครับนะเขาก็ทุ่มเราไม่โดนแล้วนะครับแล้วก็จะฟาดตูดหรือฟาดหน้าก็แล้วแต่เรานะฮะเอาละฮะโม้มาตั้ง นานแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะเกิดคำถามแล้วมึงเนี่ย S หรือยังมาสอนกูนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยฮะ ครับ ไม่รู้จะ S หรือเปล่านะ อาดาเมจเข้าไปอะ เป้ง ฮะ ปาดหน้า607เห็นไหมฮะ เป็นต่อ เก็บอาวุธฮะ เนี่ยเขาจะเข้ามาจับนะแถวนี้ ติดเสานะฮะพยายามลากออกมาเล่นกลางๆลานนะครับมันจะเสามันจะเกะกะมากนะ ท่านี้เข้าได้นะอ้อมไปหลังนะ เนี่ยชาร์จตูด เนี่ย ท่านี้เข้าไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะทุบพื้นสองทีต่อย ท่านี้เข้าได้อีกแล้วครับเนี่ยตีฟรีบ่อยเลยนะฮะเนี่ย 1 2 3เนี่ยเต็ม อันนี้ออกมาห่างๆนะครับ ต้องต่อด้วยบีมนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ 2 3เขาแตกเลยฮะ อ่ะท่านี้เข้าได้นะอ้อมหลังนะตอนถ้าเป็นตามที่ผมพูดเนี่ยต้องล้มนะตรงนี้ เห็นไหมฮะ นะฮะชาร์จอ่ะตาม combo ที่เราคุยกันไว้ฮะ ชาร์จแรกเอาให้เต็มนะฮะ ข้าม strong charge นะฮะ แล้วก็ Rage Slash แล้วก็ต่ออดาเมนเลยฮะ นะฮะเนี่ยฮะเขาทำ damage ถึงตอนเขานอนสีดำเนี่ย ถ้า <laughs> Rage Slash ได้เนี่ยก็แปลงร่างต่อทันทีนะก็วน loop ตีหางต่อเลยนะ เนี่ยไฟช้าก็ช้า2พอนะเนี่ย2พอนะ ครับอย่าโลภนะ เนี่ยแขนแดงอีกแล้วครับ อ่ะเนี่ยต่อด้วยบีมนะเนี่ยรู้ก่อนเลยนะอย่างที่เราคุยกันไว้เนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ยฮะให้ติดคี เนี่ยฮะตีฟรีอีกแล้วครับตีหางเลยฮะ เอาดันหน้าเอาหน้ามารับนะฮะ <laughs> เอาไปช้า เข้าไม่ได้นะถ้าแบบนี้ ตอนเป็นสีทองเนี่ยส่วนมากจะปล่อยท่าที่เข้าได้ตลอดนะ จิตบอกกว้างเห็นไหมฮะเดี๋ยวไม่พ้นนะ ท่านี้พวกนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะมาตรงนี้นะ <laughs> เห็นไหมฮะแต่ชาร์จไม่ทันนะ จับเอาเข้าหน้าก็ได้ฮะ เขาแตกสองข้างนะฮะ ที่เล่นก็เนี่ยฮะดักชาร์จแล้วก็ไป อ่ะคราวนี้ฟรีแล้วครับ หางฟรีๆฮะ เนี่ยฮะดุ้งดุ้ง ท่านี้นะ ปึ้มเข้าไปฮะ1 2 3เสียดายโดนดันตัวออกนะ โดดมาเนี้ย นี่ฮะล้มเลยฮะ จะเดินมาช้านะจะข้ามชาร์จไปบางอันนะ เอาเลสแลชดีกว่านะ โอ้พลาดนะแถวนี้ เอาสีทองนะฮะ ต้องรีบฮะ กระโหลกฟ้าแล้วฮะเข้าฟรีฮะท่านี้ นะฮะ ถอยออกมา ท่านี้มีคลื่นมีคลื่นอ้าวนี่เข้าไม่ได้นะเนี่ยจะถอยมาประมาณนี้ ปากเขาเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ชัวร์อย่าใช้นะครับไม่ต้องสดขนาดนั้นนะครับ ผ่านแล้วฮะ โอ้นึกว่าจะหน้าแตกไม่ผ่านนะพลาดไปทีนะฮะ เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวดูฮะ โอ้ S rank อยู่ฮะ4 นาที 13นะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องรีบร้อนเลยฮะ ถ้าไหนเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้านะ นะฮะ ไม่ยากไม่ยากพวกเรานะครับ นะใจเย็นๆนะฮะ ก็วันนี้เหนื่อยแล้วฮะ ไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ